เนี่ยค่ะ มันนาก็งามอยู่นะคะ เราทำได้ ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูมันนานะคะ มันนาที่เราปลูกไว้1เดือนแล้วมาดูว่าเขาโตขนาดไหนแล้วนะคะ พื้นที่ข้างหลังนี่คือมันนาที่เรามาปลูกไว้นะคะ แต่ตอนปลูกเราไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะคะ เพราะว่ารีบนะคะ กลัวดินมันจะแห้ง นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ เราก็ จะพาเพื่อนๆเดินชมมันนานะคะ เราหลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ เราก็อย่าปล่อย พื้นที่นะคะ ให้มันว่างเปล่านะคะ ซึ่งเรามาปลูกมันนานี่กว่าจะได้หว่านข้าวนะคะ เราก็จะได้เงิน จากการขายมันอีกนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ พื้นดินของเรานะคะ นี่นะคะ เราพาเพื่อนๆเดินชมนะคะ มันนะคะ ที่แรกเราก็กะว่าจะปลูกสัก 3-4 ไร่เนาะ <laughs> ทำไปทำมา ตกไป10 ไร่เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็งอกดีอยู่นะ อันนี้เราจะลงเป็น พันธุ์ระยอง81นี่นะคะ มัน แตกยอดดี อยู่นะคะ แต่เปอร์เซ็นต์การ ไม่งอกก็อยู่สักประมาณสัก 5% นี่แหละค่ะ นี่นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆเดินชมนะคะ นี่ต้นนี้ แตกมา3ยอดแล้ว เดี๋ยวเรา ก็ มาวันนี้ก็มาให้ฮอร์โมนทางใบด้วยนะคะ ครบ1เดือนแล้วให้ฮอร์โมนทางใบหน่อยเนื่องจากทางดินเราไม่ได้ให้นะคะ เดิน ไปดูอีกล็อกหนึ่งสิ ล็อกนี้เป็นไงมั่งเนาะ เราปลูกระยะห่างเมตรหนึ่งเลยนะคะ แต่ที่นาคนอื่นเขา <laughs> จะปลูกแค่ประมาณ 30 เซน 40 เซน <laughs> ของเรานี่ปลูกเมตรหนึ่งเลย ไม่รู้จะได้ผล มากน้อยขนาดไหนเนาะ เขาปลูกกันเราก็ปลูกตามเพื่อนๆไปเนาะ ไปดูแต่ของ เพื่อนๆที่เขาปลูกกันเขาก็ได้เงินดีอยู่นะคะ ปลูกมันนาเราก็เลย มาลองปลูกกับเขาบ้างปีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะตอนขุด <laughs> ว่าจะมีหัวไหม เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้ เราก็เดินมาถึง ตรงนี้ ล็อกนี้ก็ ประมาณ1ไร่ ล็อกนี้1ไร่ครึ่ง ประมาณนั้นอะ ตรงนี้ ล็อกนี้3ไร่ ทั้งหมดก็ ปลูกทั้งหมดก็10ไร่ <laughs> เนี่ยค่ะ มันนาก็งามอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ